สวัสดีครับ เจอกับช่อง ทีเอ็น
ที เอ็น ที Channel แล้วนะคะ
ที Channel แล้วนะครับ สภาพตอนนี้คือยังไม่อาบน้ำก็สองคนเลย
ตาย
ตายพร้อมตายอย่างเดียว
วันนี้คือแบบว่าจะไป ตลาดกกทค่ะ ไปดูของซื้อของซื้อเค้กซื้อของกินอะไรสักอย่าง ซึ่งเกงที่อยากได้อะค่ะ จะไปกันกี่โมงกันดี
ประมาณกี่โมงแล้ววะ อู้ สี่โมงกับห้าโมงแล้ว พอเราขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน มาเจอกันอีกแล้วนะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ส่วนน้องกำลังแต่งหน้าอยู่นะครับ ดูสภาพตอนนี้คือปากซีดมากบอกเลย ถ้าไม่แต่งหน้าก็คือออกจากบ้านไม่ได้ แต่ดูเราอาบน้ำทีหลังน้อง ก็ยังมาบ่นให้น้อง ชีวิตประมาณนี้แหละครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน งงหรือสงสัยว่าพวกเราเรียนหรือเปล่า เรียนไหมทุกวันนี้
เรียนค่ะเรียนเป็นบางครั้ง
เรียนเป็นบางครั้งนะครับ เพราะว่าแบบยังไงอ่ะ เพราะว่าการเรียนออนไลน์ก็คือทำให้ปวดหัวมากๆและงงมากๆ ส่วนคนอื่นก็โอเค สบายสบาย ก็คือส่วนเราปวดหัวคนเดียวนะจ้าบอกเลย ขอไปแต่งตัวกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย
พวกเราแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับลุคของเราประมาณนี้เลยนะครับ เสื้อขาวดำตั้งแต่ปลายตีนถึงหัวครับพี่ งั้นพวกเราไปเราแล้วกันเลยนะครับ บ๊ายบาย อ่าวันนี้เราขึ้นรถไปเที่ยวแล้วนะครับเพราะเราจะนั่งรถประมาณสามต่อนะครับ เราจะนั่งรถไปต่อรถเมล์ต่อแล้วก็ไปต่อรถกระป๋องครับเพื่อไปตลาดกกทครับ ไปพบกันที่ตลาดกกทนะครับ บ๊ายบาย
ตอนนี้เราจ่ายตังค่ารถ
ไปจ่ายค่ารถกันนะครับ จ่ายเสร็จแล้วนะครับ ไปต่อรถเมล์กันต่อนะ ปกติตรงนี้นะครับ จะมีสะพานข้าม แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วครับ เพราะว่าเขาสร้างรถไฟฟ้าครับ ถ้าคนไม่ระวังรถอาจจะ มีอุบัติเหตุได้นะครับถามว่ารอรถนานไหม
โคตรนานค่ะ
ทำไม รถมันติด
รถติดสักขนาดเนี้ย
ไปต่อรถเมล์กันต่อนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง นางงามเดินสายนะครับคนนี้ไม่หรอกชมเฉย
ตอนนี้เราขึ้นรถเมล์อยู่นะคะ ขึ้นรถเมล์เพื่อจะไปต่อรถกระป๋องอะค่ะ
ใช่ค่ะไปเจอกันที่ตลาดกกทนะครับบ๊ายบาย พ่อกำลังกำลังจะเดินเข้าลาดพร้าวร้อยยี่สิบสองเพื่อไปต่อรถกระป๋อไปกับตลาดกกทกันนะครับ เดินครับเดินเดิน เรากันว่าจะมีรถอยู่ไหม สรุปว่ามีนะครับ นี้เราขึ้นรถ กระเป๋าไปเที่ยวแล้วนะครับเพื่อเดินทางไปที่ตลาดกกทครับ
ไปเจอกันที่ตลาดกกทนะคะบ๊ายบาย
ไปไปไปกันเลย
ขณะนี้เราถึงตลาดกกทไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะกระเป๋าที่เราเคยซื้อจากกกทเป็นราคาที่ถูกมากเลยค่ะซื้อมาประมาณราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นค่ะ
เราต้องวัดอุณหภูมิก่อนเข้าด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ของอะไรไปบ้าง ซึ่งของที่ตลาดกกทถูกมาก มากกอไก่ล้านตัวเลยครับ
เดินเข้ามาในตลาดกกทแป๊บเดียวก็ได้ฟิล์มกระจกค่ะที่ร้านนี้ค่ะพี่ นี่ค่ะ ติดฟิล์มกระจกรุ่นเสี่ยวมีสิบโปรนะคะประมาณราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
ไปร้านอื่นกันต่อเลยนะครับ ล่าสุดที่ได้แวะที่ร้านเค้กแห่งนี้นะครับร้านกกทนะครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
ปุ้ยครับ
อ๋อพี่ปุ้ยนะครับ
ยี่ห้อปิงคอง
ร้านพี่ปุ้ยค่ะ
ยี่ห้อเพียงทองนะครับ ราคาถูกมากกว่าแวะกันซื้อได้นะครับ ถูกมาก อ่ะ
ก่อนก่อนไปหาของกินกันนะคะ
ไปกันเลยครับ ของกินก็คือเยอะมากๆดูครับ มีร้านเสื้อผ้าถูกมากๆ
ไหน
ตอนนี้เราต้องแวะกันซื้อน้ำก่อนนะครับก็คือเหนื่อยมากๆแล้ว
ก็ติดมาปุ๊บมันก็หก
เดินต่อไปนะครับ ได้แวะซื้อน้ำกันก่อนกลับนะครับ ล่าสุดได้ของกินแล้ว
พ่อค้าคือหล่อมากนะครับ
เดี๋ยว
นี่คือของกินก่อนกลับของเราในวันนี้นะครับ คือน้ำโค้กสองแก้วครับ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ไปต่อกันที่ร้านจิ้มจุ่มร้อยเจ็ดนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน ตอนนี้เราถึงร้านกันแล้วนะครับ แล้วได้สั่งเมนูไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอพี่เขามาเสิร์ฟ นี่คือบรรยากาศในร้านนะครับ อืม ประมาณนี้อะครับ นี่คือเมนูของเราวันนี้นะครับ มาเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น่าอร่อยมาก น่ากินมาก แต่ว่าหม้อยังไม่เดือดนะครับ มาลงมือกันกินเลยนะครับ อร่อย อร่อย เมย์กันสวยนั่งด้วย ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่ง ฮัลโหลสอง ไปทักทายกล้องกูเลยอีดอก แดกตับสดกันเลยนะครับ อร่อยมากบอกเลยร้านนี้ อืม น่ากินมาก บอกเลย เห็นเปล่า ตับสดคืออร่อยมาก เห็นเปล่า
ไม่เห็น
อืม บ๊ายบาย ขอตัวกินก่อนนะ ยังไงก็พวกเราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอีกอย่างฝากร้านจิ้มจุ่ม แยกลาดพร้าวและเจ็ดแยกยี่สิบสองด้วยนะครับ บ๊ายบาย